บางทีมันก็เป็นการเลือกที่ยากลำบากนะครับ ระหว่างการเป็นที่สุดตลอดกาลในแง่ของสถิติ กับการคว้าเกียรติประวัติในการคว้าแชมป์ร่วมกับทีม เชื่อเหลือเกินนะครับว่าตอนนี้แฮร์รี่เคนคงต้องกำลังปวดหัวอยู่แน่นอนนะครับกับ 2 ทางเลือกนี้ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ นับตั้งแต่ถูกส่งลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างสม่ำเสมอนะครับ แฮร์รี่เคนก็โชว์ผลงานการถล่มประตูระดับสุดยอดออกมาได้ตลอด ไม่มีฤดูกาลไหนเลยนะครับที่เขาจะยิงประตูรวมได้ในทุกรายการน้อยกว่า 20 ประตู เป็นดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกถึง 3 ฤดูกาล ซึ่งผลงานแบบนี้นะครับมันก็คือผลงานของนักเตะระดับ world class แม้จะโชว์ผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกฤดูกาลขนาดนี้ แต่ว่าแฮร์รี่เคนกลับไม่มีโอกาสคว้าแชมป์ในชีวิตเลยสักครั้ง โดยที่เขาเป็นรองแชมป์ลีกครับ 2 ครั้ง รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 ครั้งนะครับ หรือแม้กระทั่งในนามทีมชาติก็ยังเป็นรองแชมป์ยูโรอีก 1 ครั้ง ด้วยอายุอานามที่มากขึ้นใกล้จะเข้าสู่วัยเลข 3 ก็ไม่แปลกนะครับที่นักเตะระดับแฮร์รี่เคนจะใฝ่ฝันถึงการคว้าแชมป์ในระดับสโมสรเพื่อเป็นเกียรติประวัติกับตัวเอง ซึ่งความหวังของแฮร์รี่เคนนะครับก็แทบจะพังทลายเมื่อท็อตแนมฮอตสเปอร์อุตส่าห์ไปจ้างผู้จัดการทีมระดับแชมเปี้ยนอย่างโชเซ่มูรินโญ่และอันโตนิโอคอนเต้มาทำทีม แต่ก็ยังไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์อะไรได้อยู่ดี แถมทั้งสองยังถูกปลดก่อนครบสัญญาทั้งคู่อีกด้วยนะครับทำให้เชื่อได้ยากว่าอังเก้ปอสเตโคกรูกุนซือชาวออสเตรเลียคนใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ดังที่แฮร์รี่เคนหวังไว้ ประกอบกับสัญญาของแฮร์รี่เคนก็เหลือปีสุดท้ายนะครับจึงไม่แปลกที่แฮร์รี่เคนอยากจะย้ายทีมเพื่อประสบความสำเร็จบ้าง แต่ว่าปัญหานะครับอยู่ที่ณเวลานี้แฮร์รี่เคนทำประตูไปแล้ว 213 ลูกในพรีเมียร์ลีกขาดเพียงแค่ 47 ประตูเท่านั้นนะครับเขาก็จะทาบสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกของอลันเชียเรอร์ชื่อของเขาจะถูกบันทึกไว้อยู่ในประวัติศาสตร์อีกนานแสนนาน และเชื่อว่าคงไม่มีใครที่จะทำลายสถิติของแฮร์รี่เคนได้ง่ายๆอย่างแน่นอน แต่ว่าปัญหามีอยู่ว่าทีมที่การันตีการตอบโจทย์การคว้าแชมป์ของแฮร์รี่เคนนั้นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เพิ่งได้กองหน้าระดับเทพอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาฤดูกาลที่แล้ว แถมประเดิมผลงานในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกสุดร้อนแรงด้วยการทำไป 36 ประตูคว้าดาวซัลโวสูงสุดพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วไปครองทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่จำเป็นต้องซื้อแฮร์รี่เคนขณะที่ทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้สนใจแฮร์รี่เคนอย่างจริงจังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวว่ายอมแพ้กับค่าตัวของแฮร์รี่เคนไปแล้วเชลซีก็ไม่มีวี่แววจะสนใจรวมถึงลิเวอร์พูลที่สนใจแต่การแก้ปัญหาในแดนกลางเป็นหลักตอนนี้จึงมีเพียงบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาจากเยอรมันที่เอาจริงในการไล่ล่าแฮร์รี่เคนแถมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์พิจารณาแล้วด้วยอีกด้วยแม้จะถูกบอกปัดก็ตาม แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การโยนหินถามทาง ซึ่งทางบาเยิร์นต้องเตรียมข้อเสนอมาอีกรอบอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าหากมองเรื่องการตอบโจทย์ในด้านการคว้าแชมป์นั้นบาเยิร์นมิวนิกเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์แฮรรี่เคนแน่ๆ บาเยิร์นเป็นแชมป์บุนเดสลีกามา 11 สมัยติดต่อกัน เป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในทุกๆปี ทุกอย่าง perfect สำหรับแฮรรี่เคน แต่หากเขาเลือกย้ายไป เขาอาจจะเสียโอกาสในการทำลายสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกว่ากันตามตรงนะครับ หากแฮรรี่เคนเลือกอยู่พรีเมียร์ลีกต่อ ไม่ว่าจะอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์หรือย้ายไปทีมอื่นหลังหมดสัญญาจำนวน 47 ประตูที่ขาดอยู่ ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงความสามารถของแฮรรี่เคนเลย แต่ชีวิตนี้เขาอาจจะไม่มีโอกาสคว้าแชมป์ในระดับสโมสรอีกแล้วก็ได้ นั่นคือสิ่งที่แฮรรี่เคนต้องเลือกนะครับว่าจะถูกจดจำอยู่ในประวัติศาสตร์ไปอีกนานแสนนานในฐานะดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกที่ไม่เคยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์อะไรเลย หรือจะไปบาเยิร์นมิวนิกเพื่อคว้าแชมป์ลีกสูงสุดลุ้นความสำเร็จในฟุตบอลยุโรปเป็นเกียรติประวัติให้สมกับฐานะนักเตะระดับ world class นั่นคือสิ่งที่แฮรรี่เคนต้องเลือก ซึ่งหากเขาตัดสินใจพลาด เขาอาจจะต้องเสียใจไปตลอดกาลและทุกท่านล่ะครับ จะเลือกทางไหน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ สวัสดีครับ